ทางธนาคารกรุงไทยก็ออกมาวิเคราะห์ฉากทัศน์นะครับว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสจะมีผลกระทบอย่างไรต่อทิศทางของราคาน้ำมันพาคุณผู้ชมมาติดตามพร้อมกันครับ ดร.พชรพจน์ นันทรมาศผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่และ Chief Economist ธนาคารกรุงไทยท่านก็มากล่าวถึงผลกระทบจากความขัดแย้งอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสโดยบอกว่ามีความไม่แน่นอนค่อนข้างมากครับโดยถ้าประเมินผลกระทบอาจจะต้องมองภาพเป็นฉากทัศน์เอาไว้ก่อนนะครับ โดยถ้าว่าดูตามประวัติศาสตร์เหตุการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลางก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องแล้วก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในทุกยุค ความขัดแย้งในครั้งนี้ถ้าเทียบกับ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครั้งนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ส่งออกน้ำมันโดยตรงครับเช่นอิรักคูเวตแล้วก็ไม่ได้ปะทะกันรุนแรงเหมือนกับที่เราเห็นในอดีตดังนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดพลังงานคือราคาพลังงานจะปรับขึ้นมาบ้างแต่ไม่มากครับผลกระทบตรงนี้กระทบต่อราคาน้ำมันและถ้าหากว่าความขัดแย้งไม่ขยายตัวไปมากกว่านี้ก็จะส่งผลกระทบน้อยครับซึ่งก็รวมถึงการที่เศรษฐกิจโลกชะลอซึ่งคาดการณ์นะครับว่าจะเติบโตแค่ร้อยละสองจนถึงร้อยละสี่ทำให้ความต้องการนั้นลดลงมาซึ่งก็จะมีผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นไม่แพงมากจนเกินไปส่วนที่ยังมีความวิตกกังวลคือประเทศที่สามประเทศที่สี่ที่เป็นประเทศใหญ่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในความขัดแย้งของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสหรือไม่นั่นเองครับไปฟังเสียงคุณพชรพจน์นันทรามาศกันครับ
คือเป็นจุดค่อนข้างเล็กหน่อยในตะวันออกกลางแล้วก็ประเทศอื่นๆก็ยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับดังนั้นตราบใดก็ตามที่มันยังเป็น scenario หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าผลกระทบคงคงน้อยมากผมคิดว่าคงไม่ได้ มีผลกระทบต่อเงินเฟ้อส่งออกหรือว่า จี ดี พี ไทย ในปีนี้ปัจจัยนี้ผมคิดว่าหลักๆที่ปีหน้า concern ก็คือราคาพลังงานแหละ นะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ ราคาในโลกด้วยแล้วก็มาตรการของรัฐที่จะต่อหรือไม่ ตรงนั้นด้วยใช่ไหมครับซึ่ง อันนั้นอาจจะเป็นปัจจัยหลักที่จะมากระทบกับต้นทุนผู้ประกอบการ โดยเฉพาะเรื่องของขนส่งนะครับ ปัจจัยอื่นๆก็ถ้าโดยทั่วไปก็คือว่าเศรษฐกิจโลกในขณะนี้มันก็ยังอยู่ในโหมดชะลอตัว นะครับเรียกว่าทุกประเทศรวมถึงจีนด้วยเนี่ย ดังนั้นเศรษฐกิจในปีหน้าของไทย เรื่องของการส่งออกเองก็คงอาจจะเติบโตได้ไม่ไม่ได้มากนักเราก็คิดว่าคงประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แถวๆนั้นนะครับอันนั้นก็คงจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ ไม่ไม่ได้คึกคักพอสมควรในในปีหน้า
ส่วนฉากทัศน์ที่สองนะครับคือความขัดแย้งมีผลกระทบต่อราคาน้ำมันให้ปรับตัวสูงขึ้นโดยนักวิชาการจากต่างประเทศก็มองว่าอาจจะสูงสุดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลในกรณีที่ความขัดแย้งขยายตัวลุกลามไม่หยุดครับ ดังนั้นประเทศไทยต้องเตรียมตัวแล้วก็สร้างความต่อเนื่องด้านพลังงานอย่างช่วงในที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแก๊สธรรมชาติขาดช่วงไปก็มีผลกระทบทำให้ค่าไฟฟ้าราคาแพงในมุมของผู้ประกอบการควรต้องมีสต็อกเผื่อไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินครับแต่ก็เชื่อว่าไทยจะสามารถบริหารจัดการได้ในช่วงที่ผ่านมาไทยเองก็พยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนผ่านการลดภาษีน้ำมันดีเซลจนถึงสิ้นปี ส องพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็จะช่วยบรรเทาผลกระทบพอสมควร ส่วนความท้าทายคือช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มาตรการช่วยเหลือดังกล่าวจะหมดลงครับ ดังนั้นสถานการณ์จะเป็นอย่างไรคงต้องพิจารณาอีกรอบหนึ่ง ถ้าสถานการณ์ความขัดแย้งยังมีต่อประเทศไทย ก็จะต่ออายุลดภาษีน้ำมันไหม นั่นคือสิ่งที่เราต้องติดตามนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ